เป็นถ้ำอะไรนะเธอ
ฮะ
นี่ถ้ำอะไรนะเขาเรียก
วัดถ้ำพระธาตุ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำพระธาตุลพบุรี
อำเภอโคกตูม
อำเภอโคกตูม โอ้โห เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป บนถ้ำกัน กัดเปล่าไม่กัด มีน้องๆมาต้อนรับด้วย
ขั้นขั้นจริงๆด้วยสองร้อยสี่สิบหกขั้น
โอ้โห ดูดูเพื่อนๆดู เชิญเที่ยวถ้ำถ้ำพระธาตุที่สวยงามและใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรีนะฮะ ตอนนี้เราเรามาถึงแล้ว
สวย
ขึ้นต้องขึ้นบันไดสองร้อยสี่สิบหกขั้นนะ อ่าสองร้อยสี่สิบหกขั้น มาเร็ว
มาขึ้นไปพักไป เราไม่เอาน้ำมากินด้วยวะเนาะ
เอาเธอถือดิ น้ำในรถมีไหม
นี่ไปไข่
เธอถือแล้วก็ถูกพูดไปนี่
นี่ดูน้องหมานะคะน้องหมาเต็มเลย นี่น้องๆ น้องๆเต็มเลย อันนี้คือทางขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่คือทางขึ้นอันนี้บริเวณ จะมีบริเวณทางขึ้น มันจะมี มันจะมี เจ้าพ่อปู่ฤาษีด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่คือ พ่อปู่ฤาษี นี่ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไป
นี่ศาลเจ้าแม่อะไร
เจ้าพ่อปู่ฤาษี
พูดกี่ขั้นนะ
สองร้อยสี่สิบหกขั้น
โอ้ขึ้นไปเถอะ
หืม
ขึ้นไปเถอะ ไม่เราขาไม่ค่อยไอ้นี่ไง ขึ้นไปเถอะเอ๋เอ๋ไปถ่ายนี่ก็มานั่น
ก็บริเวณ ของทางขึ้นถ้ำ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ต้นตะเคียน ต้นใหญ่
เหยียบนุ่งเกงงี้เสื้องี้แล้วตัวใหญ่นะ
อืม สิบยี่สิบแป๊บเดียวสองร้อยมันไม่ได้เป็นพันนะ น่ะ เป็นขั้นเล็กๆเอง
สองร้อยกว่าขั้น
อ่ามันเป็นขั้นเล็กไม่ได้ขั้นใหญ่อะไรเห็นไหมล่ะ
นั่นน่ะจ้ะ
มีคนทำมานั่นอยู่เห็นไหมน่ะ
ไปเราขึ้นไปก่อนเลยจะเดี๋ยว
นี่
โอ้เนี่ยนอนตรงนี้จะได้ร่ม
ว่าไง ฮะ ว่าไงจ๊ะ น้องจ๋า นี่มีน้องด้วยนะจ๊ะ นี่มีน้องเฝ้า ทางเข้าถ้ำด้วย น้องๆน่ารักทุกตัว นู่น อืม
ยูทูบเบอร์ไป ไป ไปเราเริ่มกัน
น้องหมาสองตัว
กำลังทาสี
เนี่ยเป็นขั้นอย่างเงี้ยไม่ได้ขั้นใหญ่
เอาไปเปิดไฟ
ไป
ใช่ไหมล่ะเนี่ยมีแค่เนี้ยเดี๋ยวเล็ก
ไปเร็วเปิดไฟแล้วโอ้โห
เขาเปิดไฟแล้วใช่ไหม
สองร้อย ชั้นนี้เราเปิดหลวงพ่อบอกเปิด
ไปแค่นี้ใช่ไหมพี่
ก็เป็นพอเลี้ยวไปก็เข้าไปในถ้ำเลย
อ๋อแค่นี้เอง
อ๋อ อ่ะ
จะไปด้วยไหมจ้าน้องหมา
มาแล้วก็ไป
ใช่
อย่าเสียเที่ยว
อืม
มาครับสองร้อย
เขาทาสีทาอย่างสวยป่ะ
สองร้อยกว่าขั้น
เนี่ยแค่นี้เอง
อันนี้
เอ้ยซื้อสองสี่ศูนย์ดีไหม
แล้วแต่
แต่ฉันซื้อไปแล้วล่ะ ซื้อหกสี่ศูนย์ ถ้าออกก็ไม่เฮแค่สามตัว
อืมเดี๋ยว เขาทาสีใหม่
สามตัว เนี่ยมันไม่ได้ไกลเยเล็กเนี่ยเขานับขั้นอันนี้เฉยเดี๋ยวไปเดินเลี้ยวนี่ก็ถึง
อันน้อยๆเนี่ยนะยังไม่ทอดนะทอดทำหนูปากทำหนูนะ
ไอ้ถ้ำอะไรนะที่เราไปขึ้นสูงๆกว่านี้เนาะ
เนาะโอ้โห
โอ้โห
อันนั้นแม่ก็ยเล็กไปว่าถึงแน่นอน
สูงลิบเลย
สูงลิบเลยอ่ะ
ไปถ้ำแม่ปลายก็แม่
เดิน
เป็นปลาเขาขึ้นไปอ่ะ
เออ เดินยังไงก็ไม่ถึงสักที
แต่ก็ไปกันสองคนเนี่ยเนี่ย
ก็ยังว่ารถไม่มีเข้ามา
ฮะ
เนาะ
ที่หนูไปยิ่งกว่านี้อีก
โอ้โห
ไม่น่ากลัวนะยายเล็ก
ดูครับ <laughs> ไม่สูงเท่าไหร่ เราต้องเดินข้ามข้าม
ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวโทนี่ยัง
ยัง
ยังเหรอ
เห็นจากเนี่ย ต้นไม้ที่สวย
โอ้ เนี่ยข้างบน ก้อนหินไหมครับ
หายใจเข้าลึกๆ จะได้ไม่เหนื่อย
บอกว่าสวยที่สุดในลพบุรีใหญ่ที่สุด เรามาดูกัน
ลุงบอกหูเว้ย หายใจเข้าลึกๆน้องบอกหูวื้อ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 เลย
ยาดมไม่มีเหรอ
นี่ อย่าดมมาสองหลอดสามหลอดเลย
ดูแม่กะยาเล็ก <laughs>
มันคือขอจักหลอดด้วยสองสามหลอดค่ะ
ต้องหายาดมหมดเลยเลยครับ
ก็ไม่ได้เอามา
เอาแล้วยาม
<laughs>
เอายาหม้อยามีหรือ
มีหม้อยาคุณน่ะตั้งอยู่บนหลังตู้คุณน่ะ
ซื้อว่าสันว่ามาจากเทีย
เออคุยจัง
อืม
หม้อยาของเธอก็มีเธอบอกมา
เอาอันนี้มันใบมันใบยะนางหมดนะเนี่ยแม่
เออ
นี่ไงใบใหญ่ๆเนี่ยแม่นบอกนะ
เออใบยานาง
มาใกล้แล้ว
โอ้อันนั้นมันดอกกระเจียวหรือดอกเนี่ย ดอกอีดอกเหรอ
ไหน
เด็ก
ถ้ามีลอกตกไปเลย
ดูดูดูหินครับ
เออเนี่ย
เหมือนเราขึ้นมาปากถ้ำ
ลอกก็เหมือน
บนภูเขา เพราะว่ามันไม่ได้เจาะ ข้างล่าง ปล่องทางเข้ามัน ส่วนมากมันจะอยู่ข้างบน
โอ้ต้นนี้ลอกอยู่
ตามที่เราเคยไปหลายถ้ำนะครับ
ต้นนี้ลอกอยู่แค่สามต้นน่ะ กำลังจุ่มเลยอ่ะ
มันต้องขึ้นเขาแล้วค่อยลงลงในถ้ำ มันจะไม่ค่อยมี ไปเจอ ข้างล่างเข้าถ้ำเลย ไม่มีนะ เนี่ยฮะ มาแล้วสวยด้วย เจอแล้วถึงแล้วเพื่อนๆเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย เอ้า อ๋อเปิดไฟอยู่ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยครับ แต่ว่าสวยนะ เห็นไหมครับ ไหนฮะข้างบน เห็นไหมฮะ หินโยงหินย้อยลงมาเลยอ่ะ อันนี้น่าจะไม่ได้สร้างนะน่าจะเกิดเองนะครับ
นี่ถึงปากถ้ำแล้ว
เห็นไหม
ชาวสังกะสี คอปากน้ำเหรอ
โอ้มืดใช่หรอ เข้าไปลึกบ่นะ
เปิดไฟอยู่นู่นไฟเข้า
จ้ะ โอ้หินมันสวยดีว่ะ
สวยดีนะเนี่ยดูครับเพื่อน ดูดิ
มืดแต่มีไฟอยู่
อันนี้เขาไม่ได้ทำนะเนี่ยเนาะเกิดเองนะเนี่ย
เกิดเองไม่ได้นี่หรอก
โอ้น้องเล็กนั่งเลย
โอ้ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยเนี่ย
พ่อเอ้ย วันนี้วันโชควันลาภลูก ลูกซื้อไปซื้อ
ดูนะฮะ
เจ้า
น่าจะเป็นพศหรือเปล่าหนึ่งสามเหรอ นี่ฮะ เหม็นขี้ค้างคาวเนาะ
อืมใช่ ใส่ทับจมูกไหม ถึงแล้วเนี่ย
นี่ฮะ นะดูดูหิน เพื่อนดูหิน นี่ ตรงนี้จะเป็นปล่อง นะฮะ โอ้โหหินมาเริ่มมาล่าเลย จับหน่อย ดูฮะ
เป็นถ้ำได้ไงเนี่ย
ดูนะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงเนาะ
อืม
เนี่ยเอ๋ก็ไม่ได้ปรับปรุงอ่ะ
นี่ระวังเสาไฟเด้อล้มใส่หัวเด้อ
ก็ไฟแฟลชเธอโทรศัพท์มา
อ๋อแล้วไหนบอกว่าหลวงพ่อให้เปิดไฟ
ก็เปิดแล้วข้างในนู่นไงเธอไม่เห็นแสงแล้วเนาะ
เขาไม่ได้ปรับปรุงไม่ได้เทอะไรเลย
ใช่
ต่อเดิมๆเลยแต่ก็หลายปีแล้วนะเนี่ย
อุ้ยระวังเอ๋
นี่ฮะเข้ามาข้างในกันแล้ว
ไปไปมองเห็น
เอออันนี้เหมือนหมามาคุยเลยว่ะ
อืมได้กลิ่นอับมากเลยอะ ผ้าปิดจมูกไม่ได้มา เนี่ยฮะ
โอ้
นะครับ โอ้โห โอ้มีหน้ามันถึงเหม็นค้างคาวมันเยอะนี่ นู่นนะฮะค้างคาวเพียบเลย เห็นไหมครับ ค้างคาวเพียบเลย อ่าหินย้อย สวยมากเลย
เออหินมัน มันสีขาวสีดำเลยอ่ะ ธรรมชาติเลย
เขาไม่ได้เทปูนไม่อะไรเลยนะ
ใช่ นี่ไง
หน้าฝนเข้าไม่ได้เนี่ย
เนี่ยดูครับ
มีแค่นั้นแน่
หน้าฝนเข้าไม่ได้หรอกแฉะ
ใช่
ลื่นหงายท้องหงายไส้เลย
อืม
หน้าฝนน้ำท่วมอ่ะ
เออเข้าไม่ได้เนี่ย
เนี่ยดูดิยังเป็นดินอยู่เลย
รู้แต่เป็นธรรมชาติดีเนาะ
อืมเหมือนเหมือน
เขาไม่ได้
เหมือนวัดถ้ำบ่อปลาที่เราไปอะเธอ
ใช่ใช่
โล่งเลยอะเป็นดินอย่างนี้เลยนะถ้ำบ่อปลาใครไม่ดูไปดูนะ
เหรอ
เออในคลิปผมอะ
แต่
เขาไม่ได้
แต่ แต่อันเนี้ยใหญ่ใหญ่กว่าหลายเท่าเลย
รู้แต่ถ้ำเขาสวยเนาะ
สวยสวยบ้านเรามีนี่บ้านเราดังเลยนะเนี่ย สาริกาไม่มีถ้ำไม่เฉย
ใช่แต่ถ้าสาริกามีอย่างเงี้ยดังเลยนะเยเล็ก
อืม
โอ้โห ดูดิ
เนี่ยครับ
เนาะ
แต่ว่าบาทเขาก็ติดไฟอยู่ว่ามันติดไฟเข้ามาไม่ได้หรอก มืด
เสียงค้างคาวกิ๊กกักกิ๊กกัก โอ้มันโล่งใหญ่ดีเนาะ
อืม
ดูนะ ดูนะครับ ข้างบนนะ
วิ
อะไร
ดูดูหินอันนั้นดิ เธอมองดูเหมือนเหมือนมือไหม
หินย้อยออกมาเหรอ อืม
เนาะน่ะ
เออเออ อืม
เนาะ ว้ายขี้ใส่หัวฉันเหรอ
น้ำหยดหรือขี้อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันขี้ใส่หัวฉันเปล่าวะ
ที่ข้างคาวเปล่า
ขี้หรือน้ำหยด
ไม่รู้อ่ะ
เออใส่จะถูกหวยเปล่าวะ เอาน้ำลูบหัวหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยน้ำขี้ข้างคาวจะบ้าหรือเปล่า น้ำเนิ้มมีแต่ขี้ข้างคาวนะครับอย่าอย่าอย่าหาทำนะครับใครมาเที่ยวถ้ำอ่ะ เราต้องดูด้วยว่ามีค้างคาวไหม
เดี๋ยวคุณขอให้ลูกมีโชคมีลาภเด้ออยากจะใช่นะวันนี้ขอให้ลงรางวัลเด้อ
เจอมามาขึ้นอีกปะ นี่ฮะมันมีบันไดขึ้นด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเพราะข้างในเขามีไฟให้ด้วยเขาเปิดไฟไว้แล้ว เพราะเราเปิดไฟไว้แล้ว
รวมมีสองใบ
ไป แม่มา มาถึงแล้วก็ ระวังลื่น นี่ฮะ บันไดแข็งแรง ก็เปิดไฟไว้แล้วข้างบน ข้างบนมีไฟด้วย
ไปขึ้นบันได
นี่ นี่ฮะ ต้องต้องมาให้ถึงอย่างตา ลุงคนนั้นเขาบอกอะ ถ้ามาแล้วต้องขึ้นเขาบอก โอ้โหขี้ขังคาว ถ้าใครจะมานี่ ต้องพกแมสมาเลยนะ อือหือ นี่ฮะ โอ้โห นี่เพื่อนดู ผมแนะนำเลย กลิ่นแรงมาก อือหือ ดู เพื่อนดูปล่องนั้น นู่น เพื่อนเห็นปล่องไหม นะ เห็นไหมครับ
โอ้มีขึ้นไปพุ่งอีก ขึ้นไปพุ่งก็ขึ้นไปบนเขาซะนะ
ขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นเราคุณอ่ะ
น่าจะเป็นทางลงอีกทางหนึ่ง
อืม
แล้วเราขึ้นไปดู มีรอยคนขึ้นอยู่นะ
อ๋อนั่นสุดแล้ว
นี่ฮะ นะฮะข้างบนจะเป็นปล่อง เออภูเขาแล้ว นี่คือข้างล่างนะฮะ เนี่ยเห็นไหม หืม รอข้างล่างก็ได้เธอน่ะ รอตรงนั้นก็ได้หรือจะขึ้น นี่ โอ้โห นี่ฮะ จริงตรงนี้ก็ทางเข้านะเนี่ย ไม่มีลมเลย แต่หินทั้งนั้นเลยฮะ เออ ปล่องนี้เป็นเหวเลยครับ เห็นไหมฮะ ดูเลย สูงมากอะ่ะ แต่ก่อนคนมา ฉันว่าเข้าเข้าทางนี้นะ เชื่อไหม คนที่มาถ้ำมาอะไรนะ เนี่ยมันมีทาง เหมือน เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย มันลงได้
เราก็ลงที่เดิมนี่แหละ
ฮะ
ที่เดิมนี่แหละ ดูนะหินย้อยลงมาน่ะ
ไหน
นั่นไง
อ๋อ อ๋อ ใช่ มีหินย้อยด้วย เห็นไหมฮะ
เห็นไหมหินย้อยมันลงมาจากข้างบน
เนี่ยดูเพื่อน นี่ น้ำซ้อเนี่ย ดูรอยน้ำซ้อครับ เป็นหลุมลงไปเลย เห็นไหมฮะ เนี่ย น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เป็นหินย้อยลงมา น้ำซ้อทุกวันทุกวัน เห็นไหมครับเนี่ย จะได้แบบ เห็นไหม นี่บนหัวผมเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมฮะ เนี่ย ดูเถาวัลย์เบิ่มเลยอ่ะ อุ้ย ตรงนี้เขาทำ เหมือนเขาทำเป็นเป็นถ้ำ แต่มันพังหมด เนี่ย ตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยมีรอยไม้รอยอะไรอยู่ เห็นไหม น่าจะหินหล่นลงไปปิดปากถ้ำนะ เห็นก้อนนี้ไหม เนี่ยเหมือนบันไดลงอ่ะ มันน่าจะถล่มลงอ่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นทางเข้าได้นะเธอแต่มันหินมันถล่มลงไป เหมือนเขาทำบันไดไว้เลยอ่ะ
ตั้งแต่อันแรก
แนะนำเลยนะครับ ต้องใส่รองเท้า
ต้องใส่รองเท้าผ้าใบ
อืม
ใส่รองเท้าแตะไม่ได้ลื่น
ลื่น
นี่ฉันต้องระวัง
ค่อยๆนะระวังลื่นนะ
ไม้ก็ผุแล้วอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆลง
เธอค่อยๆลงน้ำหนักยิ่งเยอะ
นี่ครับลงจะลงลำบากหน่อย เพราะมันชันเป็นไม้
ไม้ก็ผุแล้วด้วย
แล้วแล้วทำบันไดก็ต้องทำให้มัน slope กับ กับหินนะ ถ้าจะทำไปอีกอย่างมันหักแน่ใช่ไหมฮะเขาจะทำแนบกับหินไว้เลยวางไว้เลย สูงมากเลยดูดิ
สูงสิชันด้วย
ดูความชันฮะ นู่นดูจากตะพรไปนู่น สูงมาก เป็นค้างคาวเนาะ
อืม
ที่มัน ยิ่งมีลมเข้ามานะโอ้โหเพื่อน แนะนำเลยแมส ห้ามพลาดเลย
แม่ไปแล้วมั้ง แม่ แม่
ออกแล้ว
ไปแล้ว
นะฮะ ค้างคาวเต็มเลย เห็นไหมครับ
นี่เขาบอกว่าไม่มีไฟห้ามขึ้น
อืม
เขาเขียนไว้
ตรงไหน
นี่ไงหินเนี่ย เห็นไหมน่ะ
อืม เนี่ยฮะใหญ่จริงๆนะ
เหมือนดาวเลยเนาะ
ฮะ
เหมือนดาวเลยจุดดาว เห็นไหม
อืม
เหมือนจุดดาว
น้ำไม่ท่วมหรอกมันไหลลงไปในซอกหิน น้ำมันไหลลงไปในซอกหิน อือฮึ นะฮะ
ได้เลย
อืม
เหมือนหมามาคุยอะไรเลย
อืม
ยาย ออกมาก่อนเลยนะ
มันไม่มีไอ้นี่ลมปึ๊บเลย สวยบอกก็สวยอยู่
ขึ้นไปบนยอดเขาอีก
เหรอ
ไม่ได้ไปเปลี่ยนปิดไฟเปลี่ยนคืนเลย
เหงื่อแตกเลยอ่ะมันมันไอ้นี่ไงลมมันไม่นี่ ไม่ได้ขึ้นนั้นนี่ก็มีบุญแล้ว ก็สวยอยู่นะ
โอ้ยที่ไปนั่นไม่ได้ขึ้นอย่างนี้มันเป็นห้องโถงใหญ่เลย
เหรอ อันนี้ถ้าไม่มีไฟไม่กล้าเข้า
นี่ก็กำลังสร้าง โอ้โห นี่เหล็ก ตายหาผม นี่ฮะ
อ๋อเขากำลังสร้างนี่
อืม
เขากำลังก่อสร้าง
เนี่ยกำลังก่อสร้างนั่นรูโบสถ์โบสถ์หรือเปล่าเนาะ
อืม ใช่ โบสถ์ อันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จ
อืม
เขาก็เลยเรียก วัดถ้ำพระธาตุ เจดีย์
นี่ฮะ โอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาแค่นี้นะครับ เพื่อนๆร้อนมากเลย เดี๋ยวที่หน้ามาดูว่าเราจะไปถ่ายที่ไหน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย